สนุกไหมโอ้ นี่แหละ เอ้ยได้จริงด้วยเอ้า
สวัสดีค่ะแม่
พ่ออิน
น้องเกรซ น้องกาย
โอ้แดดแรงมากลืมตาไม่ขึ้นเนี่ยตอนนี้เราก็มาพักกันที่โรงแรม Holiday Inn Vana Nava หัวหินซึ่งสิทธิพิเศษสำหรับแขกที่นี่ก็คือ
โรงแรม Holiday Inn นี่เลยค่ะเขาจะมี wristband นะคะ
ดึ
ที่เป็นคีย์การ์ดเข้าห้องและก็ยังสามารถ
ง
access เข้าไปใน
สวนน้ำ
สวนน้ำ
วานานาวาได้นะคะซึ่งเข้าได้ไม่จำกัดครั้งอยู่นานแค่ไหนก็ได้
วานานาวา เข้าเข้าออกออกกี่รอบก็ได้
เข้าตอนตี 3
ไม่ได้
ไม่ได้
เขาปิดกันแล้ว
แขกโรงแรมเข้าได้ถึง9นาฬิกาตอน9 PM อ่ะ3 ทุ่ม
คือเมื่อคืนอย่างเมื่อคืนต้องเท้าความก่อนเมื่อคืนเป็นวันเสาร์วันเสาร์ก็อาจจะปิดดึกหน่อยนะคะเพราะคนเยอะเมื่อวานเขาก็ปิดกัน3 ทุ่มแต่ถ้าวันธรรมดาเนี้ยก็ต้องเช็คกับทางสวนน้ำอีกทีนึงแล้วกัน
นะ โอเคพร้อมจะลุยยังคะเด็กๆเอาไปแล้ว
ไปต้องแล้วค่ะ
มาตามมาตามมา
เอาแขนตึ๊ด ไปเลยค่ะ
อ๋อไปโก้
ตึ๊ด
ไปโก้
โน
ตึ๊ก โอ้ไปโก้
เจ็บเลย
คลื่นยักษ์พอดีเลยซึ่งคลื่นยักษ์กำลังตีค่ะเด็กๆบอกว่า เล่นเลยเอาเล่นเลยค่ะไปถอดให้ใครก่อนนี่กายถอดรองเท้านี้
มาถึงก็จับจองห่วงยางของตัวเองเลยใช่ไหมคะ
หนาวครับ
น้ำเย็นมากเลย
เย็นมากอะ
คือช่วงที่เรามาเป็นช่วงเดือนมกรานะมันก็เลยอากาศออกจะเย็นๆ
แต่แดดร้อนนะคะเนี่ย
ใช่
ตัวจะดำนะฮะ
ดูน้องเกดค่ะ
น้องเกสอะ ขอโทษขอโทษ
กายกาย สนุกไหมไปไกลๆดิไปไกลๆ มองหน้าหน่อย โตขึ้นนะคะกายโตขึ้นอยู่
นี่เป็นตัวอะไรลอยอยู่เนี่ยฮะตัวอะไรลอยอยู่ ฮะสนุกไหมโอ้ กระโดด ข้างหลังนี่ค่ะ โดนสไลเดอร์กันเลย
สไลเดอร์สไลเดอร์ซีไลเดอร์
เกสนะเล่นอันไหนสไลเดอร์อันไหนฮะสีเหลืองอะ ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้นแล้วนะฮะใครจะเล่นสีอะไรบอกมา ไปสีเหลืองสีแดงสีเหลืองเอามาม้าไปเล่นสีแดง ป๊าป๊าเล่นสีเหลืองเกสโอ้ตรงนี้เปียกครับเปียก โอ้ยหนาวโอ้ตรงนี้มีปืนยิงอะ ฮะไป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 มาม้ากล้าสไลด์เปล่า โอ้ย เอาไปยังไงฮะนี่ไงสีแดง
สีเหลืองอยู่นี่สีเหลืองอยู่นี่
สีแดงมานี่
เบสเอาสีเหลืองปะ
สีเหลืองก่อน
เบสเอาสีเหลือง ไป
ไป
ป๊าป๊ายืนรอตรงเนี้ยปล่อยตัวแล้วป๊าลงมารอ
ว้า เกสเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะ
น้ำถังใหญ่มันล่าลง
อ๋อมันลาดจากข้างบนลงมาค่ะเมื่อกี้กายตกใจไหม
กายเนี่ยวิ่งเป็นหนูตกใจเลยค่ะ
<laughs> ไปไปไปมาแล้วมาแล้วสีเหลืองเหรอฮะ เบลล่าบ๊ายบาย มาเร็วเร็วไป
อินปล่อยไปเสร็จแล้วอินลงไปยืนบันไดไป
ได้ เอาทีละคนค่ะไปก่อนเลยค่ะบ๊ายบายค่ะลุย โอ้โหหมุนไปแล้วทำไมมันช้าจังอะ เฮ้ยมันช้ามากเลย เจ๊ต้องเงยเขาเรียกอะไรนะ ต้องนอนเนี่ยต้องนอนค่ะนอนลงไป เอาไม่ค่อยไหลเลย
นี่มาแล้ว
อ๋อมาแล้วโอ้โหช้าจังเลยเนาะ
ช้ามากสบายมากปะ
นี่ลุงดูรอเทอยู่ <laughs> ลุงดูรอเทอยู่อ่ะกายไป กายไปอีกคนโอ้เงยเอากายบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวลุงดูรอเทอยู่เท <laughs> เอาไม่โดน <laughs> ไม่โดน <laughs> ตรงนี้มีแบบโซนเด็กๆนะฮะโอ้นี่มีอะไรมีชิงช้าเป็ดเหรอคะน่ะ หมาหมุนเป็ดค่ะอ่ะกายไปไหนแล้วกายเป็นสไลเดอร์ตรงนู้นแล้วค่ะ
โน่น
มาแล้วมาแล้วกายมา มาเลยมาเลยลงมาสิเอาอันไหนเอากายเอาไหนฮะ ตรงนี้แหละเอากายลงมา เอามันไม่ไปค่ะ <laughs> มันหนืดค่ะมันหนืด ค่อยๆลงมาอย่างสโลว์ ลงน้ำไปสิลูกกลัวอะไรเล่า เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า มาเลยมาเลยพร้อมลุย ว้าวเอาลงเอากายมาเร็ว กายเร็ว กายเร็วมาเลยโอ้ ค่อยๆไปลงวุ้ม <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ Aqua Course นะซึ่ง มันคืออะไรคะเกส อ๋อ เดี๋ยววัดสูงก่อนค่ะ ได้ไหม โอเคเดี๋ยวมาม่าช่วยกายนะส่วนเกสได้เลย ไปเลย เดินดีๆนะมาเลยมาเลย เอามีกับดักตัวเองด้วยเอามาเดินมาเดินมา สู้ๆนะสู้ๆซ่าๆนะ มีมายิงป๊าป๊าเลยนะ เอาแวะเข้ามายิงปืนใส่ป๊าป๊าเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยยิงไม่ถึงกายว่ะ ถึงไหม เอาไม่ค่อยมาต่อยให้ล่วงทางนี้ครับกายไหม ว้าย นี่แน่นี่แน่ เหยื่อใกล้มาแล้ว เหยื่อใกล้มาแล้วนะ ตรงนี้มีปุ่มกดนะ
ใจระแวง
เราแพงเลยแค่นี้เอง กดแกล้ง ดูไปต่อไม่ได้เลย ป๊าป๊าอย่าแกล้งหนู ป๊าป๊าอย่าแกล้งหนู ไม่เอาไม่เอา นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยเอา
เดินเดินเดินเร็วเร็วเดินไม่ทันเดินไม่ทัน
เจ็ดเป็นพวกนี้เจ็ด
ไปเร็ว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 
งานนี้พวกนี้เสร็จแน่นอน งานนี้
ไปเลยไปเลย
งานนี้ต้องแก้
อย่าเดี๋ยวลูกตก
เจ๊ไปยิงปืนเร็วเจ๊
เอ๊ะเดี๋ยวมันตก เดินเอ๊ะอย่าแกล้งนะ
แกล้งแม่มันแล้วกันแกล้งลูกไม่ได้แกล้งแม่แล้วกัน มันยิงไม่ถึงเลย ยิงไม่ถึง กดค้างไว้เกสกดค้าง
เป็นไงบ้าง โดนแกล้งเป็นไงบ้างกาย หน้าบูดเลยอ่ะ
กายเมื่อกี้ใครแกล้งกายเดี๋ยวป๊าป๊าจัดการให้ ใครอ่ะ งอนงอน โอ้โอ้นิ่งเตะนิ่งเตะนะขอโทษนะนิ่งเตะนิ่งเตะ เอาไปล่องแก่งกันดีกว่าป่ะขอโทษขอโทษไปล่องแก่งกันดีกว่า นะสรุปใครแกล้งอ่ะ ฮะ ก่อน ก่อนทำไมครับเป็นลิงเชียวฮะเป็นปิงเลยเอามาแล้วค่ะดูได้แล้ว อันนี้นี่นี่ ได้ไหม เฮ้ยได้เรือใหญ่แล้วก่อน เย้ล่องแก่งค่ะ เอาล่วงไป เอาไปแอนมาเร็ว โอ้โหมาแรงเลยสงสัยตัวหนักไงตัวหนักไงอ้วนใช่ปะ โอ้ย เย้ ล่องแก่งล่องแก่ง เอาเกสไปไหนแล้วลูกฮะ
โนค่ะ
บ๊ายบายไปแล้วนะ กายทำอะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย โอ้ตัวหนัก ไม่สำเร็จ เอาไม่ได้อีกดูดิ นี่เป็นองครักษ์ปกป้องออกมาหรือไง
ดูดิกายอ่ะไม่ยอมเลยกระโดดนิดนึงก็ไม่ได้แล้ว
ป๊าหนาวป๊าไม่ได้หนาวนี่ กายหนาว ใครขึ้นครับมาดามแอนคะ
ขึ้นเกาะขา
ขึ้นเกาะขาแล้วทำไงคะ ฮะ
ทำไงอ่ะ
ปัดมันสิปัดมัน
ป่านนี้ต้องบินมาต่อยนี่
ปัดสิปัดสิ เอาทำไงอ่ะเดี๋ยวมันดูดเลือดเธอทำไงอ่ะ
ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเร็วถึงจะสองครับ ความรักเลย
เอาทำไมมันไม่ไปอ่ะเอาทำไมมันไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเอามาม้าผลักเร็วๆมาม้าผลักเร็วๆ
แช่นานอ่ะ มาไม่จับห่วงยาง
เอา มาเอาภาพนี้อะไร ไม่มีใครมาเลย ไหนอะ ได้บอกนี้ห้ามเล่น
มีเสียงลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ อย่างนี้เองโอ้โหสนุกสนานค่ะเดี๋ยวจะไปเล่นอันนี้กันนะคะเขาเรียกมูบาแลนเนาะ
ถามฉันหรือยัง
ถามแล้วนี่ไงไปเนาะไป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 เจสเอาไหม เอาไหม
น่ากลัวมากเลย
ไม่น่ากลัวหรอกนี่ไงไม่มีใครร้องไห้สักคนหนึ่ง นะ นะเดี๋ยวดูแม่แอนเล่นนะคะ ได้ยินเสียงอะไรบ้าง ได้ยินเสียงแต่มาม่ากรี๊ดอย่างเดียวเลย โอ้ยนี่นะไม่ได้รู้สึกอะไรนอกจากแสบแก้หู
เพิ่งมาเสียวอีตอนทิ้งลงดิ่งลงเพื่อจะช้อนไว้ข้างบนนั่นน่ะ
โอ้ยสนุกมากเลย มันลองดูไหม
เจ็บคอเลย เจ็บคอเลย
เอานู้นมากเอานู้นอีก
ไม่เอาพักก่อน
พักอะไรเราไปเล่นต่อเลย
ใจจะวาย
คนงานจะได้ น่ะเสียงกรี๊ดใคร
เสียงกรี๊ดมาม่า มาม่ากรี๊ดดังอีกแล้วอ่ะ
ไม่กรี๊ดเลยไม่มีกรี๊ดเลย
เหรอแล้วเสียงกรี๊ดใครอ่ะ
ฮะ
เสียงกรี๊ดใครอ่ะ
เสียงกรี๊ดใครให้ทาย ให้ทายพี่แหละคนเดียวเลย
กรี๊ดออกมาดังมากเลย
<laughs> มากมากเลยเสียงมาม้าคนเดียวไงอุ้ยสนุกมากเลยใครมาที่นี่นะอย่าลืมเล่นในสองอย่างนี้นะโหเยี่ยม
โอ้ย เสียงไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเราจะเล่นเซิร์ฟกันนะคะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเขาบอกให้ถอดในนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกัน
ป๊าป๊าเข้าไปแล้วนะคะ เราเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ถ้าแบบว่า
คุกเข่าคุกเข่า
ต้องให้คนเล่นเก่งก่อนถึงจะคุกเข่าได้
สุดยอด กายลองไหมเกสลองไหมลองเหรอ เกสจะลงเหรอฮะไปเลย มาเชียร์น้องเกสกันนะคะมาแล้วค่ะ มาแล้วโอ้ยเล่นได้จริงด้วยโอ้โห โอ้ <laughs> โอ้ยได้จริงด้วยเอา ขึ้นไปไหนแล้ว <laughs> เป็นไงเป็นไง เดี๋ยว <laughs> โจนจะแพงเลยเหรอ
เป็นไงบ้าง ตกใจไหม
ตามมาบ้างตามมาบ้าง <laughs> เจเจเล่นเก่งไหม เอาอีกป่ะลองใหม่ ลองใหม่อ่ะ มาดูมาดามแอนบ้าง มาดามแอนน่าจะหลังติดกำแพงอีกหรือเปล่า ไปละไปละ เอา ได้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 อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เอากระโดดกระโดดกระโดดเลย นั่งลงนั่งลง ไม่ได้ไหนปล่อยมือใหม่ปล่อยมือใหม่ ปล่อยมือใหม่สองมือ เอา <laughs> ปล่อยมือดิปล่อยมือ เก่งมากเลยโอ้ มาดามแอนเล่นเก่งมากเลยค่ะแต่หน้าตาดูแบบไม่มีความสุขเลย <laughs> กระโดดกระโดดกระโดด เอา
เอาอีกไหม สนุกดีเหมือนกันมันเรียนรู้เรื่องการทักษะการทรงตัว เมื่อกี้หนูไปกระแทกเจ็บปะ ไม่เจ็บใช่ไหมเขามีอยู่
หิวแล้วค่ะเล่นน้ำกันเยอะค่ะหิวไหมคะหิวนะคะที่นี่นะคะที่เดอะกรุ๊ปเนี่ยก็คือเป็นร้านอาหารที่อยู่ใน
สวนน้ำวานานาวา
สวนน้ำวานานาวานะคะก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ค่ะ all day หมายถึงว่าเราจะเข้ามากี่รอบก็ได้มา
กี่รอบก็ได้ โรงอาหารนี้นะคะเปิดตั้งแต่ 11:30 นถึงบ่าย 4:30 นนะคะถ้าผู้ใหญ่ก็เหมา
ราคาก็คือ 380 บาทนะฮะ
380เด็ก 270คือสมมุติเรานั่งกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำต่อใช่ปะแล้วเกิดแบบเล่นน้ำสักพักหิวอยากกินอีกนะก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้แค่โชว์แท็กนี้นะคะก็ทานอาหารได้ทั่วบริเวณนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะหิวมากแล้วใช้พลังงานไปเยอะมากเลย
ตามมากินตามมากิน มาดูกันนะคะว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะ
มาม่าขอดูตักดูไปตักไปเลย
อ๋อปอเปี๊ยะฮะโอ้ไก่ทอดค่ะใครอยากกินไก่ทอดบ้าง
มาม่าถือให้ค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะฮะเป็นอาหารแบบของว่างหน่อยหนึ่งนะฮะหม้อนี้มีอะไรฮะดูฮะอ๋อเป็นข้าวค่ะข้าวมันไก่นะฮะ ข้าวมันไก่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวไปดูค่ะมีอะไรฮะ นี่ฮะ อ๋อเป็นข้าวไก่ปลาทอดอันนี้ข้าวผัดกาทอดนะฮะ แล้วก็มีสปาเกตตี้ ตรงนี้ก็จะมีแบบพวกผักผัดนะฮะแล้วอันนี้เป็นผัดซีอิ๊วค่ะ แล้วก็ข้าวสวยอันนี้แล้วก็จะมี ต้มยำ ค่ะ ต้มยำค่ะ แล้วก็อันนี้แกงเขียวหวานไก่โอ้ แล้วก็มีอันนี้เป็นแกงจืดสาหร่ายหมูสับค่ะโอ้ดีค่ะมีผลไม้นะฮะ ผลไม้เต็มเลยแล้วมีของหวานด้วยนะฮะโอ
นี่
้
กายตักไก่ทอดแล้วก็ตักข้าวมันกลายเป็นข้าวมันไก่ทอด
ดีดีดีอ่ะใครสนใจก็ลองมากินกันที่นี่ได้เนาะค่ะขอกิน
หอม
เป็นไงบ้างคะเด็กๆอร่อยไหมอร่อยเนาะ
ข้าวกันเยอะเลยอ่ะ
กินข้าวกันเยอะเลยมีไอติมด้วยนะฮะกายเดี๋ยวกินไอติมด้วยนะ
ไม่จะบอกว่าอาหารที่นี่รสชาติไม่ได้
ใช้ได้เลยเนาะใช้ได้เลย เดี๋ยวขอกินก่อนนะ เกสหิวน้ำไหม หิวเหรอกิน น้ำเหรอ เอา
โอ้ทำไมต้องน้องเกรซอย่างนี้ขออย่างนี้เลยขอลื่นออกมาอย่างนี้เลยเนี่ย
เอาแบบนี้เอาแบบปล่อยตัว
ลงมา
ทำไมมันช้าอย่างเงี้ยตัวหนักไง
ตัวหนัก
เป็นไงมาม่าสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมาม่าจะไปเล่นไอ้เสียวๆสุดๆนะ
ไม่
ใครจะมาเที่ยวแบบนี้สนุกแบบนี้นะคะก็มาที่สวนน้ำวานานาวาหรือว่าจะมาพักเป็นแขกของ
ใช่ ไม่ต้องบอกว่า
Holiday Inn
ใช่ก็สามารถเข้าสวนน้ำวานา
ก็ได้นะฮะ
นาวาได้แบบฟรีๆเลยค่ะ
ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะได้ที่พักด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาวันนี้ไปดีกว่าค่ะเอาเด็กๆไปไหนละเอาบ๊ายบายเด็กๆไปไหนไม่รู้เอาบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย